สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ในส่วนของการแนะนำนะครับ การติดนะครับ กระดาษที่อาจจะติดอยู่นะครับ เวลาเมื่อมีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ที่ผมแนะนำนะครับจะเป็น Samsung นะครับ เอ็ม สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าหากว่าเกิดกระดาษติดนะครับ ขั้นตอนนะครับที่ถูกต้องนะครับ หนึ่งนะครับ จะต้องเปิดฝาด้านหน้านะครับ และก็ต้องเอาตลับหมึกออกก่อน เพื่อว่าเป็นการ safety ตลับหมึกนะครับ นะฮะ ไม่ให้ลูกดัมนะฮะ หรือตัวตลับหมึกเสียหายหรือเป็นรอยนะครับ ถัดมาครับ ถ้าหากว่าเจอกระดาษแล้วไม่สามารถที่จะดึงด้านหน้าออกได้นะครับ ก็ให้มาสำรวจทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังขั้นตอนทำไงได้บ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ช่องพวกนี้นะครับ สามารถที่จะดึงออกได้หมดนะครับ ท่านกด นะออกมาได้เลย นะครับ เมื่อกดออกมาเนี่ยนะครับ อาจจะเห็นกระดาษนะครับ ยังค้างอยู่ในช่องนะครับ เหล่านี้นะครับ ที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ สามารถกดได้นะครับ กดลงมานะครับ เมื่อท่านกดได้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ นะฮะ ตรงตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ ไอ้ตรงที่ว่ามีการกดทับเนี่ยนะครับ มันก็ทางออกแล้วในขณะนี้ก็สามารถที่จะดึงกระดาษได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะในส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนของส่วนความร้อนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ ถัดมาครับปุ่มเขียวเหมือนกันนะครับ ปุ่มเขียวเหมือนกันนะครับ ให้กดนะครับ กดพร้อมๆกัน นะครับ นะ ใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปล่อยออกมานะครับ จากนั้นนะครับในโซนนี้ก็อาจจะ เริ่มเห็นกระดาษแล้วนะครับ เมื่อเห็นกระดาษแล้วนะครับ ให้ท่าน นะครับ ค่อยๆเอามือนะครับ ซึ่งต้องระมัดระวังความร้อนนะครับ ในในส่วนของด้านหลังเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้งานใหม่ๆอยู่ก็ต้อง จะมีความร้อนมากนะครับ จากนั้นค่อยๆดึงกระดาษออกมานะครับ นี่คือส่วนด้านหลังนะครับ เมื่อเอากระดาษออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดนะครับ มันขึ้นไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะดึงกลับได้ แต่ถ้าหากว่าโผล่ไปทางด้านหน้าแล้วนะครับ ในส่วนของถาด ในถาดที่เป็นถาดออกเนี่ยนะครับ ให้ดึงไปในส่วนของถาดออกจะดีกว่า นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นใส่กลับเข้าไปครับ ตรงนี้ก็ผลักกลับ แล้วก็ปิดนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของการกลับหน้ากระดาษนะครับ เพราะนั้น กดออกมานะครับได้นะครับ จากนั้นลองสำรวจดูนะครับว่ามีกระดาษนะครับติดหรือว่ามีอะไร เหนียวข้นนะครับอยู่หรือเปล่าก็ให้เช็ดทำความสะอาดได้นะครับ พยายามอย่าใช้กระดาษที่มีกาวนะครับ เมื่อเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ให้ใส่กลับไปในช่องเดิมนะครับ พยายาม พยายามระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับในในส่วนนี้นะครับ ใส่กลับในช่องเดิมนะครับ พยายามอย่าโค้งอย่างอนะครับ พยายามอย่าฝืนนะครับ จากนั้นใส่กลับนะถ้าตรงแล้วก็ดันกลับเข้าไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการเช็คในเรื่องของกระดาษติดทางด้านหลังนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ Ox Computer Support ครับ สวัสดีครับ